กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อ เอฟซีเสียงอีสานทุกท่านพี่น้อง เอฟซีน้องไดมอนด์ เอฟซีพ่อไหมไทย หัวใจศิลป์ทุกท่านพี่น้อง คลิปนี้เจ๊ดวงสิมาอัปเดตในส่วนของคิวงานของเดือนธันวาคมปี 67 ของเสียงอีสานเด้อพี่น้อง ส่วนวันนี้วันที่ 9 ธันวา 2567 กะสิเป็นในส่วนของเสียงอีสานไลฟ์สตรีมจอมยุทธเด้สะท้านแผ่นดินว่าซั่นว่าพี่น้อง อยู่อันสำนักจอมยุทธใหญ่ว่าซั่นว่า อันนี้ก็เป็นในส่วนของพ่อไหมไทยพี่น้อง แล้วก็น้องไดมอนด์ สำนักจอมยุทธใหญ่เพิ่นว่า เจอกันมื้อนี้วันที่ 9 ธันวา รอเข้ากลุ่มเลยครับว่าซั่นว่า จอมยุทธเด้สะท้านแผ่นดินว่าซั่นนะพี่น้อง พ่อลูกคู่บุญ เต้าไดมอนด์ ไดมอนด์ฤทธิไกร เสียงอีสาน แล้วก็อ้ายไหมพี่น้อง คุณพ่อไหมไทยหัวใจศิลป์นั่นเอง พี่น้องท่านใดเนาะ อยากสิไปให้กำลังใจกับทางน้องไดมอนด์ แล้วก็คุณพ่อไหมกะไปได้เลยพี่น้อง วันที่ 9 ก็คือมื้อนี้ อย่าลืม อย่าลืมเด้อ สถานที่เด้อพี่น้อง ศาลหลักเมือง จังหวัดสระแก้ว พี่น้องท่านใดไปเที่ยวงานสมโภชศาลหลักเมืองสระแก้ว ก็อย่าลืมไปให้กำลังใจน้องไดมอนด์ แล้วก็คุณพ่อ แล้วก็ทีมงานเสียงอีสานเด้อพี่น้องเด้อ งานนี้สะท้านแผ่นดินแน่นอน ณ สำนักจอมยุทธใหญ่เด้อพี่น้อง ส่วนวันที่ 10 ธันวาพี่น้อง ในส่วนของคิวงานวันที่ 10 ก็อยู่สนามฟุตบอลนวนคร คลองหลวงปทุมธานีเด้อพี่น้อง ส่วนวันที่ 11 ธันวาพี่น้อง งานงิ้ว งานงิ้วลาดยาว อำเภอลาดยาว จังหวัดนครสวรรค์เด้อพี่น้อง งานงิ้วลาดยาว เจอกันได้เลยอยู่งานงิ้วเด้อ วันที่ 11 ธันวา ส่วนวันที่ 12 ธันวาพี่น้อง อยู่วัดศรีกัน ดอนเมือง กรุงเทพฯพี่น้อง แล้วกะวันที่ 13 ธันวา กะอยู่ห้างเยสบางพลี จังหวัดสมุทรปราการเด้อพี่น้องเด้อ แล้วกะวันที่ 14 ธันวาพี่น้อง รังสิตแคมป์ แล้ววันที่ 15 ธันวา เจอกันเสียงอีสาน ร่มเกล้าเอ็กโป ลาดกระบังพี่น้อง เขตลาดกระบัง กรุงเทพมหานครเด้อพี่น้องเด้อ แล้วกะวันที่ 16 ธันวา อยู่วัดเทพสถิต ถนนสุรนารายณ์ อยู่อำเภอเทพสถิตพี่น้อง จังหวัดชัยภูมิเด้อพี่น้อง แล้วก็วันที่ 17 ธันวาคม รอยืนยันสถานที่อีกครั้งว่าซั่นว่า ส่วนวันที่ 18 ธันวาพี่น้อง งานงิ้วอำเภอบัวขาว จังหวัดกาฬสินธุ์ พี่น้องทางกาฬสินธุ์ก็อย่าลืมไปม่วน ไปยาวนำเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็วันที่ 19 ธันวาพี่น้อง วัดหลวงพ่อเขียน สำนักขุนเณร 9995 อำเภอคงเจริญ จังหวัดพิจิตรพี่น้อง วันที่ 20 ธันวาก็สิเป็นอยู่โคราชเด้อพี่น้อง รอยืนยันสถานที่อีกครั้งหนึ่ง แล้วกะวันที่ 21 ธันวา งานของดีอำเภอสร้างคอม จังหวัดอุดรธานีเด้อพี่น้องเด้อ ทางอุดร แล้วกะวันที่ 22 ธันวาพี่น้อง อำเภอปรางค์กู่ จังหวัดศรีสะเกษเด้อพี่น้อง แล้วก็วันที่ 23 ธันวาคม อยู่ไสวะติพี่น้อง วันที่ 23 ธันวา โรงเรียนบ้านทรายมูลพี่น้อง อำเภอพิบูล จังหวัดอุบลราชธานี แล้วก็วันที่ 24 ธันวา อยู่จังหวัดขอนแก่นเด้อพี่น้อง อันนี้เพิ่นรอยืนยันสถานที่อีกครั้งหนึ่ง แล้วกะวันที่ 25 กะอยู่บ้านม่วง ตำบลบ้านยาง อำเภอลำทะเมนชัยพี่น้อง จังหวัดนครราชสีมา โคราชนี่เองพี่น้อง ส่วนวันที่ 26 ธันวาคม วัดศรีภูมิบ้านติ้วพี่น้อง อำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ แล้วกะวันที่ 27 ธันวาพี่น้อง พี่น้อง วันที่ 27 งานฉลองโบสถ์วัดเหล่ามีชัย อำเภอเมือง จังหวัดหนองคายเด้อพี่น้อง ทางหนองคาย อย่าลืมไปม่วน ไปยาวหน้าฮ้านนำเพิ่นเด้อ แล้วกะวันที่ 28 พี่น้อง 28 ธันวาคม อำเภอแก้งคร้อ จังหวัดชัยภูมิพี่น้อง แล้วกะวันที่ 29 กะอยู่วัดแม่ย่าชอม บ้านป้าตะแบกพี่น้อง ตำบลคลองหาด อำเภอคลองหาด จังหวัดสระแก้วเด้อพี่น้อง แล้วก็วันที่ 30 ธันวาคม อยู่บ้านส้ม ตำบลดอนชมพู อำเภอโนนสูง จังหวัดนครราชสีมาเด้อพี่น้อง ส่วนวันที่ 31 ธันวาพี่น้อง สิ้นปี 2567 เนาะ ส่งท้ายปีเก่า วันที่ 31 ก็สิเป็นบ้านชาติ ตำบลเมืองบัว อำเภอชุมพลบุรีพี่น้อง จังหวัดสุรินทร์เด้อพี่น้องเด้อ นั่นล่ะพี่น้อง เจ๊ดวงได้เอาข่าวเนาะ เอาคิวงานล่าสุด อัปเดตล่าสุดมาฝากพี่น้องไว้เพียงแค่นี้ก่อนเด้อพี่น้อง พี่น้องท่านใดสนใจ อยากสิไปม่วนนำเพิ่นเนาะ อันนี้ก็เป็นในส่วนของคิวงานตลอดเดือนธันวาคม ที่เจ๊ดวงเอามาฝากตั้งแต่วันที่ 9 เนาะ มื้อนี้จนฮอดวันที่ 31 เลยพี่น้อง ของเดือนธันวาคมนั่นล่ะ เพื่อเป็นประโยชน์กับทาง FC ของเสียงอีสานทุกท่าน พี่น้อง เจ๊ดวงเลยได้เอามาฝากพี่น้องไว้ เดี๋ยวมีข่าวมาอัปเดตใหม่เนาะ มีอัปเดตเพิ่มเติมหยังสิเอามาฝากพี่น้องใหม่เด้อ คลิปนี้ขออนุญาตลาพี่น้องไปก่อนเด้อจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเจ๊ดวงไว้แน่เด้อ สวัสดีจ้า